แล้วก็เป็นหลังเดียวนะคะ ที่มีบ้านสไลเดอร์สีส้มแบบนี้เลย ที่จอดรถแบบกว้างขวาง ที่นี่สามารถนำน้องหมาน้องแมวมาพักได้มาโซนไฮไลท์เลย วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านเดอะไทม์พูลวิลล่านะคะ บ้านสไลเดอร์สีส้มแบบนี้เลย แล้วก็เป็นหลังเดียวนะคะ ที่มีสไลเดอร์สีส้ม เพราะว่าทุกหลังเขาสีอื่น <laughs> อันนี้นะคะเราจะพามาดูกันว่า ในบ้านนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีโซนเด็กด้วยนะจะบอกให้ เดี๋ยวพาไปดูเริ่มจากนี่เลยที่จอดรถแบบกว้างขวาง จอดได้1คันนะคะ ในบ้านแล้วก็หน้าบ้านอีก2คัน หน้าโครงการอีก2คัน สามารถมาจะมากี่คนจอดได้ประมาณ5คันอะไรอย่างนี้สำหรับที่นี่ก็จะมีโต๊ะพูลให้ มีเตาปิ้งย่าง มีถังน้ำแข็งอะไร standard ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือสไลเดอร์สีส้มค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวข้างสระแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีพี่หมาหมาด้วย มานี่เร็ว อุ้ยมาด้วย แล้วก็ที่นี่นะคะ สามารถนำหมาน้องแมวเข้ามาพักว้ายจะตกน้ำ <laughs> สามารถนำน้องหมาน้องแมวมาพักได้ และที่สำคัญเจ้าของบ้านใจดีมาก เพราะว่าเขาชอบน้องหมาและน้องแมวนะคะ อาจจะได้พักฟรีก็ได้นะ ไปเดี๋ยวพาไปดูทางขึ้นสไลเดอร์ ขอขี่หน่อย จึ๊บ <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ลงมาเนาะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเสื้อชูชีพของน้องๆให้ด้วย มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะอยู่ ทุกคนสามารถถ่ายได้
ให้เกียรติกูเนี่ยนะ
<laughs> ไปพาไปดูในบ้านกัน ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำเปิดประตูบ้านนะคะ เข้ามาก็จะเจอโซนทานข้าวแบบนี้เลย อุ้ยใครเขามานั่งกินข้าวนี่ค่ะก็จะเป็นโซนอุปกรณ์ครัวก็จะมีให้ครบครันเลยหม้อไหชามกระมังเตาแก๊สไมโครเวฟหม้อหุงข้าวตู้เย็น ก็สามารถทำอาหารได้แต่ว่าเครื่องปรุงลูกค้าต้องเตรียมมาอีกนะ แล้วก็จะมีโซนขนมไว้บริการแบบนี้เลยไปเราไปดูห้องนอนดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ขวามือเข้ามาก็จะมีเตียง5ฟุต1เตียง ห้องนี้ก็สามารถนอนได้อีกเสริมได้อีก1 2นอนได้อีก2คน เพราะว่าหลังนี้เขารองรับได้ถึงสูงสุด15ท่านเลย แล้วก็ห้องน้ำนะคะ จะอยู่ด้านนอกนะสำหรับห้องนอนห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2เปิดไฟก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ห้องนี้ก็จะนอนได้อีก4ท่าน แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว มีทีวีด้วย จะมีห้องนอนเดียวที่มีทีวีในห้องนี้ แล้วก็จะมีห้องนอนไฮไลท์ที่อยู่ริมสระ
แล้วก็จะมีเจ้าของบ้านนั่งแถมให้
สวัสดีค่ะ
วันจริงแถมเจ้าของบ้านได้ไหม
ไม่จ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ริมสระแบบนี้เลย จริงๆชอบห้องนี้มาก ถ้าแบบใครที่มานั่งเอา feel หรือแบบว่านั่งทำงานชิลๆแล้วฟังเสียงน้ำสไลเดอร์ไหลอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเหมือนน้ำตกนิดนึง เราก็แบบมโนมเนว่ามันคือน้ำตกแต่จริงๆมันคือน้ำจากสไลเดอร์ อะไรอย่างนี้ เราก็จะเปิดประตูไปแบบนี้ได้ สมมติว่าเพื่อนๆเล่นสไลเดอร์อยู่ก็เป็นไงสนุกไหมจ๊ะสนุกไหมสนุกเหรอ ทำงานก่อนนะ อย่างนี้ ไปเดี๋ยวเอาไปดูโซนนั่งเล่นกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นไงบ้างคะงานเยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนห้องเล่นก็จะมีไมค์มีคาราโอเกะให้ร้องแล้วที่สำคัญก็จะมีไฟเทคด้วยนะ นี่ไฟเทคไม่ใช่สื่อกันเนี่ยเปิดยังไงอะนะ อ๋อเปิดตรงนี้นะ แต่ว่าต้องเปิดกลางคืนอาจจะเห็นชัดกว่า มาโซนไฮไลท์เลย นี่โซนของเล่นเด็กจ้า นี่อันนี้คือครัวในฝันของเรา โอ้ยปวดหลัง <laughs> อันนี้คือครัวในฝันของเรา ก็จะมีโซนเด็กให้เด็กเล่นนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ครัวสำหรับน้องๆ อันนี้ก็จะเป็น ล้างมือ แล้วก็อันนี้เปิดเตาแก๊สแบบนี้ ถ้าไฟไหม้บ้านต้องขออภัยด้วยนะคะ เปิดเตาแก๊ส ไม่มีเสียงเลยอะค่ะ มีถ่านไหมคะ ถ่านหมดใช่ไหมคะ อุ๊ย แล้วก็มีรถแมคโคร แหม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  ตักดินตักดิน ของเล่นอยู่ในนี้นะคะทุกคน เอาออกมาเล่นได้ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย กินอะไรดีคะก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้นเดี๋ยวไปซื้อเส้นแป๊บนึง เดี๋ยวขี่รถไปซื้อเส้นก่อน <laughs> โอ้ยนี่ไงมีผักด้วยโอ๊ย
ฟ้า
มีมะระด้วย
ช่วยด้วยเอามันออกไปจากตรงนี้ที
สนุกมากนะทุกคน นี่เด็กๆน่าจะชอบขนาดยังชอบเลย สำหรับที่นี่นะคะ ตั้งอยู่แถวโซนห้วยใหญ่นะจอมเทียนนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ใกล้ๆก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ห่างจากทะเลไม่เกิน 8 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ถ้ารถไม่ติด และที่สำคัญนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ต่อไปเช็คเครดิตได้มีบ้านให้เลือกหลากหลายต้องบายดีเท่านั้นนะคะ